จะไม่ให้เขาโมดี้เหรอ
ใช่ เฟสสองปุ๊บปล่อยตายเอา
เราปั่นอยู่ กลางบนแมนดาวที ตัวอะไรเนาะ เฮ้ย เดเลดเดเลดเดเลดซ้ายบน
นี่
บนพังอ่ะ
ตัวกระดิ่งกิ้งกระดอง
วนพังวนพังเพื่อนวนพังเพื่อนวนพัง โอ้ยโอ้ยเพื่อนวนดีจัด อุ้ยวนรอบที่สองแล้วพับเลย ไปซ้ายกลางครับ อุ้ยเพื่อนวนดีจริง อุ้ยพับไม้ไปแล้ว ไม่มีเพื่อนมันเดินเร็วๆวะ เรียบร้อย
ไม้เซฟไปแล้วนะ
ไม่มีเซฟก็บ้านใหญ่อยู่อะ บ้านใหญ่สองแผ่น จากใจความเจ็บปวด และรวดร้าว แล้วเพื่อนมันจะไปวนตรงไม่มีไม้ทำไม เรียบร้อยบัตรลัดขึ้นล้ม ล้มชัวร์ อุ้ยเรียบร้อยมา เขาก็ตึงอยู่แต่เขาแบบ ช็อตเมื่อกี้น่าจะเข้าบ้านใหญ่ เราขาวอ่ะโอ้โหจะเสร็จอยู่แล้ว
ไม้รถ ไม้รถไถไปแล้วนะ
ได้ครับ
แล้วก็เจอ MRPROPZ โยกหาย อ้าวไม่หายว่ะ
ไม่หายอะไรไม่มีไม้ เฮ้ยตามเรามามาเราไปเล่นไม้เซียแผ่นบนก่อน ไม่ได้วะ ทืบเครื่องกลางแบบ คุณจะมาหรือเปล่าคุณฆาตกร เราซ้ำกลางแบบให้มาร์คปั่นฟรีเลย มันมีในเฟสแล้ว ไวนะ อุ้ย โอ้โหเราไม่น่าเชิงเยอะเลยมาร์ค โทษทีว่ะ เอาติดดู พี่เอกเยอะไง แขวน โอ้ sorry sorry ยืนพับไม้ไปเราก็ได้เมื่อกี้ งกไม้ <coughs> ปั่นเลยดีกว่า กลับมา มา มาร์คจูว่า เดี๋ยวอันนี้แปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆแล้วอันนี้เริ่มแปลกๆแล้ว
<laughs> แล้วผมก็ซ้ำต่อไงผมก็แบบ
ขอผ่านทางแป๊บนึง เอ้ยไม่ไรวะ เอ้ย ไปทืบเครื่องไปทืบเครื่องไปทืบเครื่อง เราไปฮิวก่อนดีกว่า ไปมาเพื่อนมา เรียบร้อยหวดไปเลยหนึ่งที อยู่เสร็จปะเนี่ย
อีกมาละ
โอเค Google เครื่องกลางแมปเสร็จปะเนี่ยมา
เด็ดเด็ดเด็ดแขวน มาดึงหน่อย
ได้ครับ
มาดึงหน่อย มาไล่เพื่อนอยู่บน
ตรงไหนอ่ะอ๋อเห็นละ เอาเพื่อนช่วยเลย มีเครื่องอยู่ไหนบ้าง เหลือฝั่งขวา โอเคเดี๋ยวไปปั่นกับเพื่อนให้ เฮ้ยเพื่อนตายยากว่ะ สวย ต้องบอกให้ทีหนึ่ง สวย ขออนุญาตผ่านทางนะ โอ้โหมันรอตายยากทีม อันนี้เล่นเป็นนะเนี่ย แขวน อ้าว regroup กันก่อน ไม่ regroup ก็ช่วยไม่ได้แล้วก่อนมันเฝ้า มันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้ามันไปนะมันไปนะ มาระวัง มาวิ่งมาเลย มันอยู่บ้านใหญ่อะ
มันไปบนเลยมันไปเครื่องบน
กลับมามามันกลับมามันกลับมา
มันกลับมา
ไม่มากว่า บ้านเล็กมีเครื่องอยู่ใช่ไหมอ๋อไม่มี ไม่หรือว่ามี ไม่มี เอ๊ะเครื่องหายไปไหนหมด
เครื่องอยู่ ล่างกลางพ็อปมาเร็วด่วน
เราอยู่ขวาบนอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาเพื่อนอยู่
มาฮิวให้หน่อยดิเราอยู่บ้านใหญ่
กำลังไป
เราเฟส2แล้วเราไม่บล็อกให้ใครทั้งสิ้น อุ้ยเพื่อนวนพัง อุ้ย เพื่อนโอ้โหวนตึงเกิน นี่บ้านซ้ายล่าง
นั่นแหละซ้ายล่าง
เครื่องไหนอะ
นี่เครื่องตรงนี้
ไม่ไอเครื่องที่ได้เยอะๆไหม
เครื่องอยู่บน อยู่ซ้ายบน
เอ๊ะแปลกแปลกแปลกๆละอันนี้แปลกๆละ มารอดีเลยลิ้น สวย มีประตูซ้ายล่างแล้วก็ มาเปิดเลยแล้วก็ขวา มา
พ็อปรอเปิดประตู
ได้ต้องการคนบล็อก2คนนะ สวยมาก ออกได้ออกได้
เอามาฮิว
เอาเราเพื่อนไม่ออกด้วย เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ โอ้ ออกได้ไม่ออกไง
ไก่ทำว่ะ
Stand up Stand by Stand by เบียดเบียนมาร์คเบียดเบียนเนี่ยแล้วต้องรีบลง มายัง
เพราะเพื่อนไม่ไป
มาปะ
เพื่อนปิดประตู
ออกไป
เฝ้าอยู่ข้างบนเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่มาใช่ไหมไม่มานั้นเราออกนะ
เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยหิมะเนี่ย เนี่ยซ้ายมือพอเนี่ย
เดี๋ยวเอาคนละฝั่งคนละฝั่งแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปเตรียมพร้อมก่อน อ่ะมาเอายัง ฆาตกรอยู่ไหน
มา ข้างล่าง
เอาไว้ body blocker สวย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 ตีละ
ไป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 
body blocker มาร์คมาร์คเพื่อน อ๋อ สวย โอ้โห Family is real นะครับช็อตนี้ สวยจ้า โอ้โหเพื่อนกล้าลงไปคนเดียวด้วยวะ สุดเกินช็อตนี้